สวัสดีครับ วันนี้ Lambo ก็จะมาแนะนำวิธีการลบคลิปที่ละเมิดเนื้อหาออกนะครับ มันก็จะมีด้วยกันหลายๆวิธีเนาะ แต่วิธีนี้ผมก็ดูแล้วนะครับว่ามันอยู่ในส่วนไหนนะครับ เอ่อผมก็หาไม่เจอทีแรกผมก็หาไม่เจอเหมือนกันนะครับ ผมก็ลองไปกดตรงนี้ดูนะครับปุ๊บ เนี่ยครับ กล่อง ข้อความสนับสนุนตรงนี้นะครับ ผมก็กดเข้าไปปุ๊บ อ่า มันก็ไม่มีรายงานปัญหาใดๆนะครับ ว่ามีการละเมิดอะไรต่างๆ อ่า มันก็ไม่มีนะครับ มันจะไปอยู่อีกหน้าหนึ่งนะครับ เราก็กดออกก่อนนะครับ นี่เลย เมื่อเรากดมาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ เราจะเห็นรูปฟันเฟืองข้างบนไหมครับ ด้านขวามือ เราก็กดไปตรงที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับ นี่เลยกดไปเลยครับ เมื่อกดมาแล้วมันจะมาอยู่ตรงหน้านี้นะครับ นี่ อยู่ด้านบนครับผม การตั้งค่าเพจครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ แล้วก็เลื่อนหาครับ ไปหาคำว่าคุณภาพเพจครับ มันจะแจ้งเตือนอยู่ตรงนี้แหละครับ การละเมิดเนื้อหา มันจะเป็นปัญหาเลยนะครับไอ้ตัวนี้เราก็กดเข้าไปครับตรงนี้ครับ คุณภาพเพจ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับ มันก็จะแจ้งว่าครับ เพจไม่มีปัญหาใดๆครับผม เพจผม ใสสะอาดครับ เนี่ย มันก็ไม่มีการแจ้งเตือนใดๆนะครับ ที่มันมีการแจ้งเตือน มันจะมีการแจ้งเตือนในการสร้างรายได้ตรงนี้ครับผม นี่ครับ เราต้องกดเข้าไปดูตรงนี้อีกนะครับ อีกทีหนึ่งครับ แล้วเรากดเข้าไปครับ ปึ๊บ อ่า เห็นไหมครับ มันจะมีการละเมิดเนื้อหาครับ ด้านล่างนี่ครับ ตรงนี้แหละครับ คือเจ้าปัญหา เราต้องไปลบออกด่วนเลยนะครับ เดี๋ยวเรากดเข้าไปดูนะครับ ละเมิดเนื้อหาอะไร ปึ๊บ อ่า มันไม่บอกนะครับว่าละเมิดเนื้อหาอะไรนะครับ แต่มันขึ้นว่ามันมีปัญหาครับคลิปนี้ เป็นการละเมิดเนื้อหา เราก็ทำการไปหาลบได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สามารถ อ่า สร้างรายได้ได้หรือทำให้เพจคุณเนี่ยในอนาคตเนี่ย ถ้ามันสะสมไปหลายๆคลิปเนี่ยอาจจะโดนปิดได้นะครับ เพราะว่าจากประสบการณ์ของผมมาแล้วเนี่ยเคยโดนปิดมาแล้วนะครับ จากเหตุการณ์แบบนี้นะครับ มันจะมีหลายๆคลิปสะสมไปเรื่อยๆ แล้วอยู่ดีๆมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับ มันจะปิดอัตโนมัติไปเลย อ่า ปิดเพจนั้นไปเลยครับ แต่ว่าเพจนั้นยังเรายังเห็นอยู่นะครับ แต่ว่ามันปิดทุกอย่างครับ ห้ามโพสต์ห้ามอะไรผู้คนไม่เห็นครับ มันจะอยู่นั้นประมาณสักประมาณ สองถึงสาม เดือน เพจนั้นค่อยจะหายไปครับ ยังไงก็ระมัดระวังด้วยนะครับ ลงคลิปลงอะไร อาจจะไปละเมิดสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ ก็ผมก็จากประสบการณ์จริงเนาะฝากมาเตือนๆพี่น้องทุกคนนะครับเนาะจะได้ระมัดระวังในการลงคลิปลงอะไร แม้แต่เสียงเพลงก็ยังละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมา การวิธีการดูละเมิดลิขสิทธิ์เสียงเพลงนะครับ ว่าจะดูตรงไหนได้มั่ง ว่ามันละเมิดยังไงนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ